MKFC TV
MKFC TV
เอาขออีกรอบครับ อ้าว
MKFC TV
MKFC TV MKFC TV
MKFC TV
MKFC TV ครับ
ใกล้ๆเสียง
แล้วว่าไงเวลาที่เธอไม่มีเรื่องให้ทำก็เลือกฉันเป็นคนที่ทำให้เธอได้แก้เซ็งคุยไม่นานแล้วเธอก็กลับสู่โลกของตัวเองแล้วภาระหน้าที่ของฉันนั้นมันก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้คิดถึงกันแบบนี้และฉันจะภูมิใจได้ไหม ไม่ฉันไม่ค่าเวลาและไม่ไว้คิดถึงจริงๆเธออย่าทิ้งไว้ให้งงในสงสัยความสำคัญ ที่เธอมาคุยและที่เรานั้นคบกันช่วยบอกให้รู้ชัดๆที่จริงตัวเธอนั้นคิดไว้กับฉันแบบไหน yeah, ให้ความสำคัญฉันแค่ไหน ช่วยบอกให้รู้ คืออะไรตกลงมันคืออะไรก็ว่ามาช่วยบอกมาพูดมาได้เลยทำไมต้องเกรงใจจะได้รู้ต่อไปจากนี้ว่าควรต้องทำไงคุยเมื่อไร
ครับมาพบกับรายการ MKFC TV ตอนนี้เป็นเทปที่ 3 ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาเยือนกองเรือยุทธการนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเขาชีกันนะครับ ต่อไปเราก็จะออกเดินทางไปที่สนาม เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศระหว่างการเดินทางเรากันครับ
สงสัยความสำคัญ ที่เธอมาคุยและที่เราได้คบกันช่วยบอกให้รู้ชัดๆที่จริงตัวเธอนั้นคิดไว้กับฉันแบบไหน yeah, ให้ความสำคัญฉันแค่ไหน ช่วยบอกให้รู้ ว่า
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสนามกม.5 สัตหีบแล้วนะครับ ก็เป็นสนามเหย้าของทีม อะไรนะ
กองเรือยุทธการ
กองเรือยุทธการครับ ก็ อีกสักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เรามาถึงก่อนก็ แมตช์การแข่งขันเริ่มขึ้นนะครับ เราจะมาดู ทัศนคติของแฟนบอลเรากับเกมนัดนี้นะครับ ว่าใครจะชนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าเขาคิดเห็นกันยังไงครับ คิดว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะเป็นไงครับ
นัดนี้ก็ผมว่าน่าจะออกมาสักประมาณ 2-1 เมืองกาญจน์น่าจะทำได้นะครับ
อะไร
4-0ขอ3คำให้แมตช์นี้เลยครับ
บัตรแพงมาก
คิดว่าผลการแข่งขันนัดนี้เป็นไงครับ
น่าจะชนะประมาณสัก1-0ครับเมืองกาญ
ครับ คิดว่ารูปเกมเป็นไงครับ
รูปเกมเมืองกาญน่าจะ รับก่อนครับแล้วก็โต้ครับ
ครับ
ใช้วิธีโต้กับทางปีกครับ
ครับ
ปีกไวครับ
ขอ3คำให้แมตช์นี้หน่อยครับ
อะไรครับ
ขอคำจำกัดความ3คำให้แมตช์นี้
ชนะครับชนะ 3 คะแนน
3
ชนะชนะชนะครับ
แจ่ม <laughs> ครับเราก็มาพบกับพี่นุนะครับผู้จัดการทีมเมืองกาญจน์เอฟซีนะครับ วันนี้เรามาบุกฐานทัพเรือสัตหีบครับพี่นุว่าเราจะตี ป้อมปราการนี้แตกไหมครับ
ผมคิดว่าวันนี้ขังคาวมหาการจะมาจมเรือรบแน่นอนครับ
ครับ
มั่นใจครับ
ยังไงก็3แต้มไหมครับพี่นุ
3 แต้มครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่นุครับ
ต้อง3 แต้มครับ ครับ
ซอง โอเค
ตอนนี้ เราก็มาพบกับโค้ชท่อนะครับหัวหน้าสตาฟโค้ชของเมืองกาญจน์เอฟซีนะครับ อยากทราบว่าตอนนี้สภาพทีมของเรามีความพร้อมสัก กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ผมคิดดูแล้วว่าระยะเวลาของปิดเล็กมันมีแค่น้อยฮะมีแค่ประมาณ10 วันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำทีมต่างๆเนี่ยผมบอกว่า 100% เป็นไปไม่ได้นะก็อยู่ประมาณสัก 80-90% นั่นเองนะครับแต่ถามว่าสู้ไหมสู้อยู่แล้วเด็กทุกคนตอนนี้ก็พร้อมแล้ว ครับผม
ครับคิดว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นของนักเตะคนไหนกำลังโดดเด่นขึ้นมาครับ
ก็โดดเด่นในเรื่องของเบอร์ 7แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนต้องทราบดีสุรัตน์นะครับเป็นหัวใจของทีมนะฮะ
ครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ยังมีสุนัยใจดีก็ถึงจะอายุก็มากแต่เอาประสบการณ์ตรงนี้ มาช่วยน้องๆเพื่อประคองทีมให้ไปได้ดีครับ
ครับการเสริมตัวในเลข2นี่ มีตัวที่เข้ามาเสริมทัพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับก็มีสุนัยใจดีก็มาช่วยประคองแดนกลางนะครับประคองน้องๆเพื่อให้เล่นบอลไม่มุทะลุมากไม่เร็วมากไม่ช้ามากก็จะเดินเกมตรงนี้ได้อย่างดีนะครับและมีหนึ่งท่านก็คือกองหลังนะครับ ชื่ออนันตชัยนะครับตรงนี้ก็มาเสริมแดนหลังซึ่ง ในบอลเลกแรกของเราสังเกตดูจะเสียบ่อยๆมากในช่วงของ5 นาทีแรกตลอด
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ผมจะพยายามปรับว่าการเสียก็ไม่เกินน่าจะ ไม่น่าเสียเร็วนะครับ
ครับคิดว่านัดนี้เราจะ ได้กี่แต้มกลับบ้านเราครับ
ผมมีความมั่นใจนะอยากเอา3 แต้มกลับบ้านนะครับผม
ครับ ก็ ขอบคุณโค้ชท่อมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอเวลา รู้ว่าคิดถึงกัน ขอเวลา รู้ว่าคิดถึงกัน
จบเกมที่ สนามกม.5 นี่แล้วนะครับ ก็ผลก็ออกมาว่า สนาม กองเรือยุทธการครับเสมอกับเมืองกาญจน์เอฟซีไป 0-0 ครับ ก็ นัดนี้เรามีโดนไล่ออกนาทีที่ 30 เป็นสุนัยใจดีนะครับ จาก2ใบเหลืองนะครับ ก็ ลูกเกมทั่วไปก็ ครึ่งแรกอาจจะเอื่อยๆนิดนึงครับครึ่งหลังก็ดูดีขึ้นมา แต่ไงก็เราคงต้องสู้กันต่อไปครับ ก็กลับไปเจอกันที่สกิบบัววันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอขอบคุณ fanclub ทุกท่านที่ เสียสละเวลามาเชียร์เราถึงสัตหีบ วันนี้ อาจจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเราสู้ด้วยกันจริงๆยังไงผมขอแรงใจ อีกสักนิดนึงในวันอาทิตย์ที่ 24 ที่จะถึงนี้ แมตช์ที่เจอกับมาตาพุทธ ขอ เชิญชาวเมืองกาญจน์ดีกว่าเรามาเป็นพี่น้อง เรามาร่วมอยู่ในทีม เมืองกาญจน์ FC ด้วยกัน ยังไงเจอกันวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับขอบคุณ MKFC TV ด้วยครับขอบคุณครับ
ฉันไว้แค่เวลาและมีไว้คิดถึงจริงๆเธออย่าทิ้งไว้ให้งงในสงสัยความสัมพันธ์ ที่เธอมาคุยและที่เรานั้นคบกันช่วยบอกให้รู้ชัดๆที่จริงตัวเธอนั้นคิดไว้กับฉันแบบไหน